กับผมรองศาสตราจารย์สุรวาท ทองบุ ผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล วันนี้ ผมขออนุญาตที่จะ อภิปรายและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายงานที่คณะกรรมาธิการวิสามัญได้ จัดทำขึ้นและก็มารายงานนะครับ ก่อนอื่นผมค่อยขอชื่นชมในความพยายาม และการเปิดใจที่กว้าง นะครับในการที่ทำหน้าที่ของกรรมาธิการทุกท่านนะครับ แล้วก็เรียบเรียงเป็นรายงานมา แต่เรียนว่า ผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ตรวจแบบฝึกหัดตรวจรายงาน วิทยานิพนธ์อะไรมามาก นะครับเพื่อ ให้เห็นคุณค่าของการทำงานที่ท่านได้ทุ่มเทนะจะขออนุญาต อภิปรายผ่านท่านประธานสภาไปยังคณะกรรมาธิการตลอดทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในส่วนต่างๆนะครับ ท่านประธานครับ วันนี้ เรื่องของการเรียนรู้การเรียนการสอนทั้งหลาย ของนักเรียน กับครูอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย วันนี้เขาบอกว่าครูกับผู้เรียนเนี่ย จะต้องเรียนรู้ไปพร้อมกัน สิ่งที่ครูรู้แล้วและสิ่งที่นักเรียนนักศึกษาจะต่อยอดกับสิ่งที่ครูหรือข้อยุติที่มีหรือข้อมูลที่มีในโลกวันนี้และต่อยอดไปข้างหน้า เรียกว่า ถ้าจะสู้เขาได้จะต้อง อยู่บนฐานของความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ และเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด ท่านประธานครับ เด็กวันนี้ นะครับ เขาคือมนุษย์ ที่สามารถที่จะรับรู้ เรียนรู้เข้าถึงข้อมูลต่างๆมีชีวิตจิตใจ เด็กวันนี้คือมนุษย์ที่มีอายุน้อย เท่านั้น นะครับน้อยกว่าเท่านั้นวันผู้ใหญ่ก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่มีอายุมากกว่า วันนี้มีข้อที่ชวนคิดว่าเด็กวันนี้เนี่ย เขารู้เขาเข้าใจโลกของเขาเขารู้เขาเข้าใจโลกปัจจุบัน เขามีความฝันเฉพาะสำหรับกลุ่มเขาของคนในยุคเขา พวกผมเป็นอาจารย์ก็ตาม นะครับจะสอนให้เขาคิด ไม่ได้สอนให้เขาเชื่อ ถ้าจะให้เขาเชื่อจะต้องให้เขาจำนนใน หลักเหตุผลซึ่งผ่านกระบวนการคิดของเขา วันนี้เขาคิดที่จะอยู่ไปอีก ไม่น้อยกว่า50ปีเขาจะก้าวเข้าไปสู่ศตวรรษที่22อาจจะอยู่ใน พุทธศักราช 2600 ด้วยซ้ำ วันนี้จึงต้องเป็นเรื่องที่จะต้องหาความพอดี ของคน อย่างพวกเราที่มีอายุที่ผ่าน โลกมานะครับว่าเราจะให้เขาย้อนกลับคืนไปเมื่อเป็นเหมือนเราเมื่อ50 ปีเนี่ย คงไม่ได้เพราะเขามีความฝันเพราะเขารู้ว่า อะไรที่ผ่านมานั้นเป็นความผิดพลาดล้มเหลวถ้าจะอยู่อย่างนี้ ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเขาจึงจะต้องคิดว่าในอีกข้างหน้าไปข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไรครับวันนี้เราอย่าบอกว่า จะสอนเขาไม่ใช่สอนเพราะเราเป็นอาจารย์ให้เชื่อ เราจะไม่สอนเขาเพราะเราเป็นรองศาสตราจารย์อย่างผมเป็นด็อกเตอร์อย่างผมแล้วให้เขาเชื่อไม่ใช่อย่างนั้น จะสอนเขาเพราะเหตุว่ามีอายุมากอาบน้ำร้อนก่อนให้เชื่ออย่างนั้นไม่ได้ครับวันนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่า คนรุ่นเราทำให้เขาเห็นนะครับสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราสอนเขากับสิ่งที่เราทำเนี่ยยังมีพวกเราจำนวนมากที่ไม่ได้ทำตามที่สอนเขาและบอกเขาเช่นอะไรหลายๆอย่างเช่นวันนี้เราบอกว่า ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แต่ว่า เราก็มีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปสนับสนุนเผด็จการให้มาดูแลบ้านเมืองก็ด้วยเหตุผลความจำเป็นที่ทุกคนมีนะครับอันนี้เราก็เข้าใจแต่ว่า ผู้ฟังหรือนักเรียนทั้งหลายเขาจะเชื่อหรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ท่านประธานครับต่อรายงานที่ท่านคณะกรรมาธิการได้เสนอมานั้น เราอยากเห็นอย่างยิ่งถึง ข้อเท็จจริงที่ท่านไปรับฟังนะครับเช่นว่า เขาเรียกร้องให้หยุดคุกคาม คำว่าคุกคามของเขานั้นคืออะไรที่เขาไม่อยากให้คุกคาม นะครับรวมทั้งร่างรัฐธรรมนูญก่อน ที่จะร่างหรือจะร่างไปในแนวใดอะไรทั้งหลายนั้นคือรายงานควรจะนำเสนอนะครับ รวมทั้งยุบสภา ยุบสภานั้นยุบทันทีหรือว่าทำอะไรก่อนหลังแล้วจึงยุบรวมทั้ง จุดยืนอื่นๆหรือความฝันของเขานั่นคืออะไร นะครับ เพื่อที่จะ report แล้วก็ให้ ความเห็นของกรรมาธิการนะครับ ซึ่งเราอยากเห็นว่าวันนี้สิ่งที่เขาแสดงออกอย่างที่ ผมเรียนว่าเราสอนให้เขาคิด นะครับและก็ต่อยอดและคิดที่เริ่มสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีเพราะฉะนั้นแล้วข้อเสนอแนะที่ควรจะมีก็คือสถานศึกษาเนี่ยควรเปิดโอกาสนะครับให้ห้องเรียนให้สถานศึกษานั้นเป็น กิจกรรมภายในของเขาแต่ว่าอย่างไรก็ตาม นะครับเขาจะคิดเห็นเป็นอย่างไรจะถูกจะผิดจากความคิดเห็นของอาจารย์ที่มีต่อพวกเขาที่มีความเห็นต่อเขาจะเสนอแนะอะไรจะเชื่อไม่เชื่อก็อยู่ตรงนั้นภายใต้ขอบเขตครับผมอยากเห็นข้อเสนอแนะ ที่ว่า จะตอบสนองข้อเรียกร้องนั้นอย่างไรเช่นเรื่องของการหยุดคุกคาม วันนี้ถ้าเราเดาได้ก็คือเรื่องของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ มีความพยายามที่จะไปทำอะไรต่างๆนะครับพยายามที่จะไป ตั้ง ข้อหาอะไรต่างๆที่ เช่นเรื่องควบคุมโรคในขณะที่เวลาผ่านมาหลายเดือนแล้วโรคก็ไม่มีติดต่ออะไรก็มาตั้งข้อหาวันนี้ เรื่องของการกระจายเสียงการใช้เครื่องกระจายเสียงก็ไม่ได้รบกวนอะไรแล้วก็ผ่านพ้นมา เรื่องของความสะอาดก็ไม่ได้เกิดความสกปรกอะไรทั้งหลายแต่ก็มีการตั้งข้อกล่าวหาอย่างนี้หรือเปล่ารวมทั้งการไปพบผู้ปกครองหรือไปดักรอนะครับนอกจากจะออกหมายเรียกหมายจับอะไรทั้งหลายตรงนี้ควรที่จะกรรมาธิการควรที่จะเสนอแนะแล้วก็พิจารณาว่าการคุกคามอย่างนี้ไม่น่าจะดำเนินการต่อไปควรจะหยุดจุดตรงนั้นเพื่อให้ ข้อเรียกร้องของเขาซึ่งพวกเราเห็นว่าข้อเรียกร้องนั้นไม่ได้ผิดอะไรและก็ สมควรอย่างยิ่งที่จะตอบสนองข้อเรียกร้องเหล่านั้นนะครับก็ขอขอบคุณและผ่านท่านประธาน ไปยังคณะกรรมาธิการเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขหรือเพิ่มเติมรายงานที่ผมนำเรียนที่เป็นข้อเสนอแนะที่จะเป็นประโยชน์ในการที่จะเดินหน้าประเทศไทยต่อไปครับขอบคุณครับ